กับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมื้อนี้แอดเดินทางมาเนาะครับเนาะ อ่าวัด ศรีดารามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวัดศรีดารามนะครับ ครับวัดศรีดารามที่ปู่เคย มาเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ปู่ก็มา ทำบุญนะครับทำบุญแล้วก็ จังค่อยสิ รอชมตัวเลขแนวทางไปนำกันนะครับพี่น้องเฮานะครับเพื่อบางที่ อ่า ปู่นะครับเนาะ ครับ
พี่น้องก็
ทราบบ่ได้นะครับพี่น้องที่
เอาพิจารณา
ถ้ายามเวลาปู่มา
พี่น้องนะครับเนาะ
มาเขาเนาะครับเนาะ
ถึงเรื่อง
ตั้งกล้องแทบบ่ทันนะครับพี่น้องเฮา
พี่กับน้องเอง นะครับ
ด่วนจักหน่อยเนาะครับเนาะ
อยากด่วนจักหน่อยพี่น้องนะครับมือนี้มากันหลายพี่น้องนะทีมงาน นะครับ มาที่ดี ที่เข้าใจพี่น้องนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นี่คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเด้อ
สาธุเด้อ แม่ย่าเด้อมื้อนี้ลูกหลานมา ถ่ายทำคลิป ปู่ศรีสุทโธนะครับลูกหลานมาถ่ายทำคลิปมื้อนี้ก็ ให้ เอฟ ซี โชคๆหมานๆโชคๆปังๆนะครับ ครับกับแม่ย่าตะเคียนเนาะครับ สาธุเด้อลูกหลานมาถ่ายทำ มาทำบุญนำนะครับมื้อนี้ ครับหลังจากได้ พาพี่น้องเฮามีโชคมีลาภแล้วก็ เดินทางมาเนาะครับเนาะ ครับอธิษฐานจิตเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับเพราะว่า อยากให้พี่น้องเขาโชคมันเนาะครับเนาะ
กับผู้
เจ้าก็ตั้งไล่นอนแน่
โอ้ลืมตั้งลืมเนาะ แต่ละไล่นอน
ไล่นอนมันดู มันต้องตั้งก่อนนี่ก่อนเข้ามานั่น
ขอเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจดีแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จนกับปู
ที่หัว
เอาพี่น้องสิปูมาแล้วเนาะครับเนาะ
บน บน หัว
โอ้ ปู ครับครับ
หัว
ครับ
หัวห้าหัวขวา
ครับ ศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่ง บ่แม่น เดี๋ยวเนาะเนาะ
ห้า
ก็บอกว่าปึกหนาอยากให้บอกเป็นตัวเป็นตนปูเพราะว่าลูกหลานก็บ่เข้าใจ
เอาปูวนไปไม่แล้วเนาะครับเนาะ
พี่น้องที่สังเกตเบิ่งพี่น้องเนาะปู
สังเกตเบิ่งปู ปูเดินอ้อม
โอ้
อ่าทางช่องบ่เข้าใจ
ครับ
สี่
สี่
สี่ศูนย์ห้า
สี่ สี่หก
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 สี่หกศูนย์หก
สี่หก
ปากกามีปากกาปะ
อ่ะนะครับ
ปากกามั้
สมมติข่อยก็บ่ได้มานำ
สี่หกมันเป็นสี่นิ้วแล้วก็สี่เสียหัวสี่หก
ปู
อยากได้สามตัวนะปู
ถอยออกถอยถอยกล่องออกก่อนปูให้ปูยางมาก่อน
ลูกหลานปึกหนาปูอยากได้เป็นโตนะปูบ่เข้าใจเนี่ย
เขียนผู้เขียนหายเลยนะคะ
ไม่เส้นดีเขียนเส้นดี
เอาปากกา
ครับครับอยู่นี่ปู หลีกหลีกทางปูกันหลีกทางปูกันเพิ่มเข้ามาครับ
เอามาเอามาเอาไปกินเลยมา
ครับ ยังบ่ได้ครับยังบ่ได้ มือมือนี่แหละครับมือนี่แหละถ้าเบิ่งคลิปเลย ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยง ครับผม
ขออนุญาต นะครับขออนุญาตนะครับนะปูกำลัง พิจารณาแนวทางใน เอฟ ซี เราอดใจรอกันสักครู่นะครับเนาะ เนาะอดใจรอกันสักครู่
เอาเลย อย่าเพิ่งโทรเข้ามาครับอย่าเพิ่งโทรเข้ามาครับผมทำคลิปอยู่ครับ
กดออกเลย
ผู้เขียนมาลงดีตรงเบิ่งเอาเด้อ
ไลฟ์สดอยู่ครับอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ เอฟ ซี
พี่น้องเบิ่งเอากันครับผม
กำลังเขียนอยู่นะคะ เอฟ ซี รอแป๊บนึงเนาะ
เอาเอาจังไดล่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาให้ปู
ครับผม
เน้นให้คักครับเฮาเบิ่งอยู่นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเหตุการณ์อยู่นี่ ให้ปู
เจ็ดหกสอง
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้นำนะครับเนาะ
หกศูนย์ สี่
สี่ศูนย์
เจ็ด
เจ็ดหก
หกสอง
พี่น้อง เบิ่ง
ปันมาพี่เด้อปู
ปู
ถูก
สาธุสาธุ
สาธุ
ปูแตก แตกบ่ปูแตกบ่เมื่อนี้
หกศูนย์
แตก
หกศูนย์สี่ศูนย์แม่นบ่
ปูพูดว่าได้
หกศูนย์
ปูบอกว่าไดครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ศูนย์สี่ศูนย์
หกสอง
ครับ
ทั้งคนเบิ่งแล้ว
หกศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหกสองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้หันมาทางนี้
ปูหันมาทาง
ครับผม
อ่าลูกหลานแน่ปู่
อ่ะพี่น้องเอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม
ภาพเบลอครับบ่เป็นหยังครับภาพเบลอก็บ่เป็นหยังเพราะว่าสัญญาณบ่ดีเพราะว่าแอด
อ่ะปูหันทางนี้นะครับ
อัดคลิปไว้อยู่เนาะครับเนาะ ครับถ่ายทำคลิปไว้อยู่
อ่า พี่น้องเอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้อง เอฟ ซี พอใจดีแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เบิ่งได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อเตรียมสิไปเขียนให้ใหม่ดอก
แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เขียนให้งามๆกว่านี้ละละเอียดกว่านี้นะพี่น้องเนาะ
เอาแคปหน้าจอ
นี่ของแนวทางของ
เอาเปิด
ไว้
ปูเด้อพี่น้องเด้อ
ลายมือของปูเลย
อันนี้คือปูเป็นเขียนให้นะพี่น้อง
ลายมือปูด้วยพี่น้อง
ปูเพิ่นเขียน
ครับผมสัญญาณบ่ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ชัดนะครับแต่ว่าแอดอัดคลิปไว้อยู่
อ่ะ ผมพี่น้องเอฟ ซีครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับผมตรงแล้วพี่น้อง
เอาบาดนี้พอเตรียมเข้าเขาไปบัดนี้
อ่ะ
อ๋อภาษา
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เอาเบิ่งนะพี่น้องเด้อเป็นภาษาอาหรับิ
ครับแนวทางนะครับเนาะ
แคปหน้า
ครับ
ครับลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ
จอไว้เด้อค่ะพี่น้องเอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ค่ะ
เป็นตัวเลขภาษาไทย
ครับ วันจันทร์ด้วยครับผม ครับวัน
ลาว
ภาษาไทยบ่
จันทร์ครับลาว
พัฒนา
โอ้
ภาษาไทย
พัฒนา
ลาวพัฒนาวันจันทร์
ครับ
ครับมื้อนี้
เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับลาวครับ
มาแห้งครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
วัง
ครับลาวพัฒนาครับผม
เลขไทยก็ได้เลขไทยก็เอาเลย
อ่า ผู้ใดโชคดี
ครับ
ครับ
หมานตัดเหล็กไทยพี่ละไป
ปู โอ้ยชัดเจน
ทางเลขไทย
ชัดเจนบ่พี่น้องเอฟ
ครับพี่น้องเอฟ
ซี คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ
ซีเบ้าแหลมจะรู้เนาะครับเนาะครับมือนี้
ติดตามกันนะครับ
ครับคอมเมนต์มานะครับชัดเจนบ่นะครับเนาะ
ครับผมแนวทางคือของลาวพัฒนาครับต่องวดครับผม
เอา ให้
กับงวด
วัน
พี่น้องเฮา
ที่ผ่านมานะครับ
จันทร์ที่
รอบนี้นะครับ
ว่างวดที่ผ่านมาก็มาได้ตัวเลขแนวทางอยู่นี่
สิบสอง ค่ะวันจันทร์ที่สิบสองลาวพัฒนาเด้อ
โชคหมานเด้อพี่น้องเอฟ
แตกสามตัวครับพี่น้องครับงวดนี้ก็ขอให้
ซี ครับสาธุไปนำกันนะครับ
หกสองนะพี่น้องเด้อเลขสามตัว
เข้าเต็มๆอีกเนาะครับเนาะให้พี่น้องเอฟ
ได้ยินข่าวว่าพัฒ
ซี เบ้าแหลมได้โชค
หก
อ่า
ได้มานกัน
ศูนย์สี่ศูนย์
ครับ
งวดที่ผ่านมาแตกสามตัว
แตกสามตัวครับ
ครับแตกสาม
ค่ะ
อยู่นี่ครับ
ตัวนะครับ
แตกสามตัวเนาะค่ะ
เลขลาวพัฒนาครับ
ครับงวดนี้ก็ต้องแตกสามตัวคือเก่าเด้อปู
สี่สามหนึ่งแตก
นี่ขอให้แตก
ครับ
สามตัวเด้อค่ะ
สามตัวเด้อ
ภาพไม่ชัดมองไม่เห็นเลยค่ะ
ให้ แม่ครัวมีโอกาส
ตรงๆครับผม
ได้เดินทางเข้ามาพัฒนา
ครับ
อ่าวันจันทร์แม่ครับกดติดตาม
วันจันทร์ค่ะวันจันทร์
ช่องเบ้าแหลมไว้นั่น
สองทุ่มกว่า
ครับ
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 โอ
ครับอ่าสองหก้
ครับปู
เน้นสองหกครับ
สองหกเน้น
ฮะ
ผม
ครับพี่น้องอ่า
สอง
ปูให้เน้นสองหก
ครับปูครับ
ตาย
วงกลมให้ด้วย
บ่แล้วมาน้ำมานำบ่
ลืม
ผู้ใดเอาน้ำมานำบ่
หกสอง
ลืมน้ำ
น้ำลืมน้ำอีกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
เสือเปียวน้ำเปียวน้ำ
เอาขอประทานให้พี่น้องเด้อ
เปียวน้ำมา
น้ำในพี่รถในรถขวดน้ำเนี่ย
ปูแบบนี้
เปียวน้ำเย็นๆมาขวดขวด
ให้ไปแล้วนะพี่น้อง
น้ำที่พันเปิดเด้อ
ฉะนั้น
มีรอนี่
ติดตามกันนะครับ
ที่ได้ซื้อไว้
มีออกมีบ่ผู้มีผู้ใดพกมาบ่มีน้ำ
นี่ไปมีน้ำวันเปิดปะเนาะ
มีแต่น้ำปล่อยอันนั้นแล้วได้อยู่บ่
พากันลืม
น้ำว่าท่านเปิด
เสียนาดี
ฮะ
น้ำปล่อยปลาไหม
โอ้
บ่ยบ่แล้วน้ำปูสิดื่มนี่แหล้ว
โอ้นั่นนั่นนั่นบ่ได้นี่เอาเอาน้ำดื่มมาไหมพ่อใจดีอันนี้บ่ต้อง
ครับต้องน้ำน้ำพันได้เปิดเด้อ
บ่ได้เปิดเลยยังบ่ได้เปิดเลย
ครับพันเปิดออกมาขันพันเปิดออกมา
มาให้ด้วยกัน
อันนั้นเย็นในสะพายปู
สองทุ่มครึ่งของวันจันทร์นะครับ
กวดนั้นบ่ต้องค่อยมา
ครับ
กูกำลังสั่นน้ำอยู่
ปู
ผิดพลาดครับผมขอขออภัยครับผมต้องหันตื่นเต้นผมลืมน้ำ
มาแห้งเนาะครับเนาะปูโอ้ยปู ครับ
ประมาณสิบ
สาธุเด้อให้
กล่องตัดเพียงหนึ่ง
รอบนี้ค่อยแตกสามตัวนะครับพี่น้องเอฟ
เอาพี่น้องเอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผม
ซีคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ
สามตัวงวดที่ผ่านมาไผผิดพลาดไปเนาะครับเนาะครับกะ
เดี๋ยวพยายามจะไป
ครับ
งวดนี้
เขียนให้
สัญญาณ
ผู้เน้นเท่าไหร่กับหกสอง
เอาเต็มๆเลย
ก็แอด
ครับ
ชัดเจนนะครับ
หกสองปูเน้นเลยพี่น้องครับผมสองหก
บ่เห็นจ้านะครับ
สองหกครับอ้าวปูสี่ให้เลยพี่น้อง
สองเจ็ด
สองสองเจ็ดครับผมอ่ะสองเจ็ดครับผมอ่ะไปพี่น้อง
สองเจ็ด
เอฟ ซี เบาแรงนะครับปูสี่ให้แล้วเอาคือสิเห็นกันอยู่เนาะครับเมื่อกี้ครับ
มองไม่เห็นอ้าวเอาอยู่ไกลเลยพี่น้องเอฟ
เอา โชคมันๆ
ซี คือสิมองบ่เห็นนะ
ครับผม
เอาให้มึงน้ำเนี่ย
ครับ
ครับ
เออเดี๋ยวไปไปคนละทางไปคนละ
รอแหลม
อ่า
ทาง
เอฟซี บาโปรแกรมมึงน้ำเด้อ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเอาชัดเจนบ่เนาะครับเนาะ ครับหกศูนย์สี่ศูนย์นะครับปู เน้นย้ำนะครับเลขสามตัวทั้งไตนะครับเจ็ดหกสองนะครับพี่น้องเฮาวิ่นกันเอาไปครับเพราะว่าเลขสามตัวมีแค่ ชุดเดียวหางเดียวนะครับ ครับส่วนเลขสองตัวกับหกศูนย์สี่ศูนย์เนาะพี่น้องซี่ ครับ เอาแคปหน้าจอแล้วแอดจะเขียนไว้อีกเทื่อนึงนะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับรอบนี้ก็ โอ้สุดยอดนะครับปูมาแห้งนะครับพี่น้องซี่เอาให้พี่น้องเฮาไว้ ปู ศรีสุโธซะก่อนเนาะจงค่อยเดินทางต่อนะครับพี่น้องซี่
ผมสิเขียนไหมงามๆกว่านี้ เจ้าอาจจะเอาตัวนี้นำล่ะแต่ว่าสิเขียนมือ
สาธุเด้อลูกหลานขออนุญาตกับปู มาไหว้ปูที่ทำบุญ หยอดตู้น้ำนะครับ สาธุมื้อนี้มาทำบุญเด้อปู่ครับ ลูกหลานส่อง YouTube เซียนนาดีพารวยนะครับปู่ เลขลาวพัฒนานะครับเด้อนะครับยังพันในนั้นแอดไลฟ์สดอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับ ครับคลิปนี้เป็นลาวพัฒนาหรือว่าพี่น้องเฮาเอาไป หยิบจับลอตเตอรี่ก็ได้เนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ ครับลูกหลานก็มาทำบุญนำปู่นำเด้อปู่มื้อนี้ก็ เฮ็ดร้อยบาททำบุญร้อยบาทนะครับ ก็ ปรารถนาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ เฮ็ดช่อง YouTube ก็ให้โด่งให้ดังนะครับบ่ได้ขอหยังหลายดอกเซียนนาดีขอให้แต่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินนะครับกับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ สาธุหยอดลงตู้เนาะครับเนาะ สาธุ เด้อปู่ลูกหลานมามื้อนี้ก็ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงให้ เอฟ ซี ของเซียนนาดีทุกคนนะครับ <coughs> มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภกับตัวเลขแนวทางที่มาตามมื้อนี้เนาะครับเนาะว่าปู่ ไม่แห้งเนาะครับเนาะ <coughs> ครับขออนุญาตลงไปข้างล่างเนาะครับเนาะพี่น้องเฮา
พี่น้องแม่ครัวสิพาพี่น้อง
อิ่มบุญเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้นะครับ
ปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับมาขอพรแม่ย่าศรีดาจันทร์นำนะครับ พี่น้อง ครับเฮาต้อง
คาถา
มากราบไหว้บูชาทุกหม่องเนาะครับเนาะครับพี่น้องอยากได้ตัวเลขแนวทางก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวแอดจะช่วยพี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ครับสาธุเด้อแม่ย่าศรีตาจันนะครับลูกหลาน มากราบไหว้บูชามื้อนี้ก็ขอพร ให้พี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกในกลุ่มแฟน ใน แฟนคลับทางช่องทุกคนเนาะครับเนาะให้โชคให้ลาภให้มีโชคมีชัย นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับ เอาพี่น้องผู้ใดเห็นก็บางท่านก็ว่าบ่ชัดเจนนะครับผู้ใดเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เซียนนาดีนำเด้อนะครับให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะ
มาโรนังกุมารีนังอาราหังสุขโตนะโมพุทธายะ
เอาพี่น้องเอฟซีหลังจากออกมาจากสถานที่แห่งนั้นแล้วนะครับเนาะผู้ มา ตบหัวโผดภัยพี่น้องญาติโยม เอฟ ซี ที่หลั่งไหลมาทำบุญเนาะครับเนาะ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
เอา ครับมีแต่ผู้ มาแสวงโชคลาภ
ปฏิกามันตุภูตานิโสหังอาราหังสุขโตนะโมพุทธายะ
มาแสวงบุญคือกันเนาะครับเนาะ
อ้าวให้มีเงินเข้าในกระเป๋าสู่เขาเด้อ อรหังสุขโตอรหังสุขโตอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
เอาเบิ่งชมบรรยากาศอยู่คำสีดาเนาะก่อนพี่น้องเอฟ ซี จังค่อยไปชมตัวเลขแนวทาง แอดจะโชว์อยู่ในท้ายคลิปนะครับ
โอปุปูทะลุปัญญาพุทธปัญญาเอหินามะ
ครับส่วน พี่น้องเอฟ ซี ที่แอดไลฟ์สดเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้พี่น้องเขาเห็นหลายๆเพราะว่าบางท่าน
เออเอาเอาเอา
ว่าตัวเลขบ่เห็นเนาะครับเนาะตัวเลขมั่วแต่ว่าบางท่านว่าชัดเจนเนาะครับเนาะ ไปพี่น้อง เอฟ ซี เดินตามปูเนาะครับเนาะ
โอ้ยปูวัด ก็จ้า
ครับขอติดตามใน YouTube เอาด้วยแม่
จ้าจ้า
ครับช่องเซียนนาดีพารวยครับ ฝากติดตาม
เจ้าว่าเห็นกันเอาเลยคือพ่อ เห็นอยู่ใน
มา
YouTube เราเลยพากันเต้ากันมาจากอำเภอเพ็ญ
ครับครับ ครับเห็นแท้รวยแท้มื้อนี้
จ้าสาธุ
นี่สี่ตัวหรือห้าตัวนี่ปูนี่
ห้าตัวค่ะปู
ห้าตัว
จ้า ห้าตัวค่ะ
จักอัดล่ะ
ยักษ์อาจอันสี่ร้อยเก้าเก้าอาจค่ะ สี่ร้อย
สี่ร้อยเก้าเก้าอัด
เจ้าค่ะ
แล้วตัวเล็กๆน้อยๆนี่เหรอ
ตัวเล็กๆเก้าสิบเก้าอาจเจ้าค่ะ ตัวเล็กๆ
เอาปูสิปล่อยนกปล่อย นี่ฮะได้บ่พี่น้อง เอฟ ซี
สี่ สี่ร้อยเก้าเก้าอาจเจ้าค่ะ
ทำบุญน้ำปูนะครับ
เออ ไปบอก
ไว้ให้อยู่
<laughs>
ทำบุญให้อยู่
ให้อยู่รอดปลอดภัยทั้งมนุษย์ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ
ปู
ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งผู้ข้าก็ดี ญาติธรรมก็ดีนะญาติธรรมบริวาร เทวดารักษา
ครับผมไลฟ์สดอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าโทรเข้ามาเด้อครับ ไลฟ์สดอยู่ครับ
ไปไหนล่ะเลขาปู่ทำไมกล้วยกล้วยกากาอยู่ทางไหนล่ะ
ไปละ
เดี๋ยวดันดิ
ที่ไม่เสีย
มาจับตัวนี้
ไปเสียบุญ
เออ
มาจับตัวนี้ยกขึ้นอธิษฐานให้ปู่นะ
ไปฟังลูก
เอานะให้เราเจริญรุ่งเรืองได้ร้อยล้านพันล้านก็ให้ล้านแตกเนอะ
ปล่อยตรงนี้เลยขอตรงนี้เอาตรงนี้เร็ว
เออแล้วแต่ตรงนี้ก็ได้
ไว้นี่ละบ้าแหลมไว้นี่ละ
ไปละไป
เจ้าของบกล้าไปจับเอามาขายอีกหรอก
เอาไปลูกไปหนึ่งสองตัว
ไปละไป
สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเอาปล่อยนกหาตัวนะพี่น้องชี้ ครับจะขึ้นมาเด้อไปเราบ่ต้องขึ้นมาอย่ามาเขาอยู่ในกรงอีกคือเก่า
ไปมีบนในกระเป๋า
เพราะตรงนี้เดี๋ยวผมอันนี้ให้ครับเดี๋ยวนี้ เพราะอาจารย์เราก็รู้ว่า
ครับ
ที่ใส่กัน
เบิ้งอยู่เสือเลยครับเนี่ย
เบ้าแหลมพารวยได้ไหม ตัวจริงเสียงจริงไป
หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเอาปล่อยออกจากสองกรงกรงนี้สามตัวกรงที่ ที่หนึ่งห้าตัวนะครับ กรงที่หนึ่งห้าตัว
อันนี้ของปูนี่ห้าร้อยเนอะ ห้าร้อย
ครับผมเดี๋ยวผม
เก้าเก้าอันนี้ห้าร้อย
แป๊บนึง
ครับ
ห้าร้อยอัด
เอาปู ไปเห็น สรรพสิ่งสรรพสัตว์ใส่ปูมีแต่อยากปล่อยเบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นผู้ มีศีลผู้ใจบุญเนาะครับเนาะ ครับผมไลฟ์สดอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไลฟ์สดอยู่ครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับชัดเจนนะครับเนาะครับชัดเจนนะครับ
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
ครับลาวพัฒนานะครับปู่ฤาษีนะครับเนาะมาอยู่ วัดศรีดารามคือเก่านะครับมองเคยแตก
กดติดตามไว้ครับผม ครับ
แตกล้านเนาะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะแตกแตกล้านเนาะครับเนาะ
ปล่อยไป
รอบนี้ก็ขอให้แตกหลายๆล้านเนาะครับเนาะ
เพื่อน
ลาวพัฒนานะครับ ครับสาธุเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกันน้ำกันนะครับเนาะ
แคปหน้าจอไปเด้อครับผมพี่น้องที่เบ้าแหลม
ครับทางช่องก็
งวดที่ผ่านมา ครับก็จะโชคหมานกันเนาะครับเนาะ
นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ
แนวทางครับผมลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา
เอาให้พี่น้องเฮาโชคๆหมันๆกันทุกผู้ทุกคน
สามตัวแตกครับผม
สวัสดีครับ
งวดนี้ครับผม